สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้มายมีมาปล่อยทั้งหมด 5 เล่มด้วยกันนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเล่มที่ 1 ก่อนเลยนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งาน ขัดขาวกึ่งกระจกนะคะ พร้อมกาดนะคะ กาดทองเหลืองนะคะ ขอผ้าหน่อยค่ะ จริงๆเช็ดได้อีกนะคะลูกค้า เล่มที่ 1 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ พร้อมกาดทองเหลืองนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะคะ ยาวนะคะอยู่ที่ 9.1 นิ้วนะคะ ยาวใบมีดนะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 5 นิ้ว สันหนาเล่มนี้นะคะ 7 มิลนะคะ จริงๆเช็ดต้องหมุนๆนะคะ ลูกค้า นี่ไม่ได้เช็ดให้มันเรียบร้อยนะคะ ทาน้ำมันไว้นะคะกันสนิม เล่มที่ 1 นะคะ งานตามในรูปเลยนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 2,590 บาทนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ 2,590 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่ 2 นะคะ เล่มที่ 2 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่ 2 เล่มที่ 2 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 7 นิ้ว ด้ามนะคะอยู่ที่ 5.2 นะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 790 บาทนะคะ 790 บาทนะคะ 790 บาทนะลูกค้า เล่มที่ 3 นะคะ ต่อไปเล่มที่ 3 เล่มที่3นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวนะคะ เล่มนี้นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่2นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดอยู่ที่8เท่าไหร่วะนี่ 8.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ ยาวนะคะ 8.4 ด้ามนะคะ อยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้อยู่ที่ 5 มิลนะลูกค้า เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ790 บาทนะคะ790 บาทนะคะ790 บาท เล่มที่3นะคะ ต่อไปเล่มที่4นะคะ เล่มที่4นะคะ งานขัดขาวนะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่4นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.2 นะคะ ยาวสุดใบมีด11 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่6นะคะ สนา5 มิลนะลูกค้า เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ 1,000 บาทร้อยถ้วนค่ะ 1,000 บาทร้อยถ้วน ไป ต่อไปเล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่5เดี๋ยว เล่มที่5นะคะ เล่มที่5นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดที่ร้อยเชือกนะคะพร้อมหมุดที่ร้อยเชือกนะคะ เล่มนี้นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.6 นะคะ ยาวสุดใบมีด 10.3 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะอยู่ที่ 4.4 สนา4 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลย790 บาทนะคะ790 บาทนะคะลูกค้า790 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจเล่มไหนนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อ ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ